สังฆาวาสเนี่ยเป็น ปัจจุบันนี้ก็เป็นเขตสังฆาวาสนะคะ การทำประเพณี 12 เดือนนะคะ ในตำบลของเรานะคะ จะเริ่มตั้งแต่เดือนอ้ายเราถือว่าเดือนอ้ายนะคะ เดือนอ้ายนี่ก็คือประมาณพฤศจิกาธันวานะคะ เราจะมีพิธีทำบุญท่านกงเนื่องมาจากว่าท่านกงมรณภาพในเดือนพฤศจิกานะคะ แล้วต่อมาเนี่ยเราจะรวบเป็นเดือนธันวา เพราะว่าเนื่องมาจากว่าตอนเช้าทำพระราชพิธีพอตอนกลางวันเราก็ทำบุญให้ท่านกงถือว่าเป็นการแสดงความกตัญญูต่อท่าน เพราะว่าทำให้คนชุมชนในท่าสงนั้นเนี่ยมีฐานะมั่นคง ก็เพราะว่าท่านนำเอาที่ดินเหล่านี้มาให้นะคะ เดือนยี่นะคะก็จะทำบุญขอบคุณธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติให้น้ำให้ที่ทำกินนะคะ แล้วก็ประกอบอาชีพต่างๆนะคะ ก็จะทำทั้งหมด 5 เดือนด้วยกันนะคะ ซึ่งบางอย่างที่ว่าเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรเราก็ไปสืบค้นมาวัฒนธรรมที่ว่าวิถีชีวิตของเรานั้นเมื่อก่อนเป็นอย่างไรเป็นมาอย่างไรนะคะก็ ค่ะใช่ ใช่ค่ะ เราร้อยเรียงด้วยดวงใจและจิตวิญญาณค่ะ เดือน 3ก็จะเป็นการไหว้พระแต่งแม่ เดือน 4ก็ เป็นภาษาไทย ใช่แล้วขั้นตอนของการที่ เรื่องของเขตนะคะก็ทำพิธี ของเดือน 5ก็คือ เดือน 5นั้นนะคะ นอกจากจะเป็นสงกรานต์แล้ว เรายังต้องไหว้บรรพบุรุษซึ่งเป็นคนแรก นะคะที่เป็นบรรพบุรุษที่ทำให้เป็นท่าสงเป็นแหล่งแรก นะคะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดนะคะ ซึ่งถือว่าเราจะบรรพบุรุษแล้วเราก็ทำบุญให้ท่านทุกอย่าง อันนี้ก็ทำกันเป็นแต่ละอย่างเดือน 6ก็เป็น